สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลามซึ่งตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 สมเด็จพระราชาธิบดีฮาจีอัสนาบนกิยะโมอิซัดดินวันดาละแห่งบรูไนดารุสลามบรรดาเสรีเบกวันในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลามหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพรหมัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวบรูไนดารุสลามประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรกับบรูไนดารุสลามซึ่งถือเป็นประเทศแนวหน้าด้านเสถียรภาพและความมั่นคงในหมู่ประเทศแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันจึงเป็นที่น่ายินดีที่มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศและประชาชนของเราได้พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องกอบกับการแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยือนระหว่างกันในทุกระดับรวมทั้งการสนับสนุนของฝ่าพระบาทยังได้ประโยชน์เป็นอเนกประการต่อความร่วมมือในระดับทวิภาคีและภายในกรอบความร่วมมืออาเซียนเราจะยังคงมุ่งมั่นยกระดับความร่วมมือทางด้านการค้าการลงทุนความมั่นคงทางอาหารและสิ่งแวดล้อมอันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นซึ่งตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียวในโอกาสวันเฉลิมฉลองวันชาติและวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวญี่ปุ่น มิตรภาพสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นมีมาอย่างยาวนานมั่นคงนั้น นอกจากจะจรรโลงเสริมสร้างด้วยความสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพระราชวงศ์ของเราทั้งสองแล้วยังตั้งมั่นอยู่ด้วยมิตรไมตรีและการติดต่อสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับประชาชนรวมทั้งความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับอีกด้วยหม่อมฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์กอบกับความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านระหว่างกันโดยเฉพาะด้านการค้าและการลงทุนสิ่งแวดล้อมการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการเกษตรและป่าไม้จะเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปซึ่งจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ 4 เวลา 4:54 น.วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ 4 ซึ่งมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักรพิชัยรณรงค์สงครามคณะสัตวแพทยศาสตร์สมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์และสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมถึงประชาชนให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงทำให้ผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและวิธีการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอาจจะส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนำไปจัดทำเป็นวีลแชร์ให้แก่สัตว์พิการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมทั้งสนับสนุนโครงการธนาคารเลือดเพื่อสัตว์เลี้ยงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัขจากนั้นทรงร่วมวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรโดยจุดสตาร์ทเริ่มที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านหน้าหอประชุมใหญ่ไปตามเส้นทางถนนจันทรสถิตเลี้ยวขวาหน้าสำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมทางเกษตรเข้าถนนสุธรรมอาริกุลผ่านถนนไพฑูรย์อิงคสุวรรณเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพงศ์ถนนสุวรรณวาจกกสิกิจเข้าทางคณะวนศาสตร์กลับเส้นทางเดิมและเข้าจุดเส้นชัยณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยกิจกรรมครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ระยะทาง 10 กิโลเมตร ระยะทาง 5 กิโลเมตร และระยะทาง 3 กิโลเมตร เมื่อทรงวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึกและโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสุนัขหลวงวินเทอร์ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันระยะทาง 10 กิโลเมตร ประกอบด้วยประเภทชาย ประเภทหญิง และประเภทนักวิ่งพร้อมสุนัข โอกาสนี้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อสมทบทุนในกิจกรรมของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทางนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และทรงเป็นแบบอย่างให้กับประสบนิกรชาวไทย ให้หันมาสนใจในการออกกำลังกาย รวมถึงการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้าทูลละอองพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องกรีนซาลอน โรงแรมแกรนด์รีสอร์ทบารากาส พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสาวพันนภาจันทรารม เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิส ระหว่างวันที่ 17-22 กุมภาพันธ์ 2568 จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมแกรนด์รีสอร์ทบารากาส ไปออโตกริลรัชเตเชอร์แฮร์ริสแบ็กนอร์ทไปนครซูริก เวลา 12 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานซูริก นครซูริก นายอูสแฮซิก หัวหน้าห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานซูริก นางสาวพันนภาจันทรารม เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูต และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วย ผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 971 เสด็จพระราชดำเนินจากนครซูริก สมาพันธรัฐสวิส กลับประเทศไทย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์วิจัยเนสเล่เมืองโลซาน พบว่าอาหารเป็นเรื่องสำคัญทำให้มนุษย์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เนสเล่พยายามค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยคำนึงถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของผู้บริโภคนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ลดการใช้น้ำตาลและเกลือในปริมาณมาก ช่วยชีวิตมนุษย์ให้สุขภาพดี มีอายุยืนยาวและไม่อ้วน พยายามคิดค้นบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และย่อยสลายง่าย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่วนที่องค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์น การค้นคว้าวิจัยของเซิร์น เรื่องจักรวาล และการกำเนิดของมนุษย์ ช่วยให้เรามีความรู้เกี่ยวกับตัวเราว่ามาจากไหน เรียนรู้ดวงดาว และยังมีผลพลอยได้จากการค้นคว้าวิจัยนี้ทำให้พบรังสีหรือคลื่นแสงต่างๆที่นำไปใช้ประโยชน์ เช่นรักษาโรคมะเร็ง การสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดเว็บไซต์ที่ขณะนี้นำไปใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประเทศไทยร่วมมือกับเซิร์นเสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นแล้ว 6 ครั้งในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้นักวิจัยของประเทศไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานวิจัยและพัฒนากับเซิร์นซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล เวลา 15:53 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลซึ่งสิ้นชีพตักใสด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชนสา 94 ปีหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2473 ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดีศรมหิตประสูติแต่หม่อมแหวนสุลีชยางกูลณอยุธยาโดยทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชภายหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีได้ทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนทรงเกษียณอายุราชการในปี 2533 หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีชนสาสูงสุดและเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามงกุฎราชสันตติวงศ์รัชกาลที่ 4
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจโทอานันท์สุวรรณชาตรีจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์สุนทรกิจสิบตำรวจโทคณิศรสุวรรณรัตน์สิบตำรวจโทสหภาพเกิดทิพย์สิบตำรวจโทเทพพิทักษ์วิสุทธิ์สิบตำรวจตรีอำนาจโอมณีและสิบตำรวจตรีธนกิจลิ้มสันติธรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลอบวางระเบิดบริเวณริมถนนสาย 410 ยะลาเบตงหน้าร้านมินิบิ๊กซีสาขาบันนังสตาหมู่ที่ 2 อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างหาที่สุดมิได้
ช่วงนี้